สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงภาษาไทยของชั้นป.5 ค่ะ เรานะคะยังอยู่กันที่เรื่องของการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะลองไปทบทวนกันก่อนค่ะว่า ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปนะคะ สิ่งที่เราเรียนไปก็คือเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายที่จะมาประกอบคำแล้วก็ข้อความนะคะ โดยที่เขาเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดมากๆนะคะ รวมถึงเขาก็จะมีหน้าที่แล้วก็วิธีการอ่านที่แตกต่างกันไปค่ะ เครื่องหมายที่เราเรียนนะคะ เราได้เรียนไปก็คือเรื่องของวงเล็บนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่าวงเล็บเนี่ยเขามีวิธีการอ่านยังไงนะคะ วงเล็บนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือนะคะลิขิตนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไปเห็นชื่อนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ เขาคือตัวเดียวกันนะคะ เป็นวงเล็บเหมือนกัน วิธีการเขียนนะคะ ก็คือเขียนแบบโค้งๆลงมาแบบนี้นะคะ นี่ นะ ส่วนด้านในที่อยู่ ในวงเล็บก็จะเป็นข้อความหรือคำนะคะ ซึ่งวิธีการอ่านนะคะ นั่นก็คือเวลาที่เรานะคะ เจอเราก็จะอ่านวงเล็บนำหน้ามาก่อน แล้วค่อยอ่านคำหรือข้อความที่อยู่ด้านในวงเล็บนะคะ แบบนี้นะ อย่างเช่นวงเล็บคำหรือข้อความนะคะ เพื่อให้คนฟังเนี่ยรู้ว่า อ๋อ คำคำนี้นะ เป็นคำที่อยู่ในวงเล็บนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองมาฝึกการอ่านวงเล็บกันดูดีกว่าค่ะ จะเป็นข้อความยาวๆเลยนะคะ อันดับแรกเวลาที่เจอข้อความยาวๆแบบนี้นะคะ เราจะต้องดูก่อนค่ะว่า ข้อความทั้งหมดเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองดูว่ามีเครื่องหมายวรรคตอนตรงไหนไหมที่เราเนี่ยจะต้องอ่าน นะคะ อย่างข้อความนี้นะคะ เราก็ต้องดูมีวงเล็บใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะต้องมีวิธีการอ่านที่เฉพาะลงไปอีกนะคะ ถ้าเราอ่านข้อความนี้เราก็จะอ่านว่า ดอกขจร วงเล็บ ดอกสลิด เป็นดอกไม้ที่คนนิยมปลูก เพราะสามารถนำมารับประทานได้และมีชื่อเป็นมงคล เห็นไหมคะ เรานะคะก็จะอ่านดอกขจรก่อนเลยนะ เพราะว่าเป็นคำที่อยู่ด้านหน้าวงเล็บ เสร็จแล้วเราถึงจะอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ แล้วก็ค่อยอ่านคำในวงเล็บก็คือคำว่าดอกสลิดนั่นเอง นะคะ นี่นะคะ ดอกขจรนะคะ เราสามารถที่จะนำมารับประทานได้นะ รวมถึงชื่อเป็นมงคลก็คือคำว่าขจรเนี่ยหมายถึงการกระจายไปทั่วนะคะ คือประมาณว่าชื่อเสียงกระจายไปทั่ว มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อความนี้ กวาดสายตาดูก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าวงเล็บนะคะ ก็จะไปอยู่ด้านท้ายข้อความเลยเห็นไหม ตรงนี้นะคะเราก็จะต้องมาเน้นนะคะ ว่าเราจะต้องอ่านยังไงนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อความนี้เราก็จะอ่านว่านวนิยายเรื่องข้างหลังภาพเป็นผลงานการประพันธ์ของกุหลาบสายประดิษฐ์ วงเล็บศรีบูรพาเห็นไหมคะ เราก็จะอ่านข้อความยาวๆตรงนี้มาก่อนเลยค่ะ อ่านไปเลยนะคะ อ่านแบบปกติเลย แล้วเราค่อยมาอ่านชื่อเครื่องหมาย จากนั้นนะคะ ค่อยอ่านคำในวงเล็บค่ะ ก็คือคำว่าศรีบูรพานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ การอ่านในวงเล็บ การอ่านวงเล็บนะคะ มีความง่ายเนาะ ไม่ค่อยยากมากนะคะ เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องสังเกตนิดนึงว่าวงเล็บเขาไปอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราก็อ่านตามที่เราเคยเรียนมานะคะ ในวันนี้ค่ะเรานะคะจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเรียนเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายนี้นะคะ มีชื่อว่าอัญประกาศค่ะ อัญประกาศนะคะ หรือที่เรานะคะอาจจะคุ้นหูกันว่าเครื่องหมายคำพูดนั่นเองค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าเครื่องหมายคำพูดใช่ไหม ดังนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นเครื่องหมายที่อยู่คู่กับคำพูดนั่นเอง เรานะคะจะเห็นเขาบ่อยๆค่ะ เวลาที่เราอ่านจำพวกนิยายนะคะ แล้วมีบทสนทนาเกิดขึ้นนะคะ หรืออ่านบทสัมภาษณ์ แล้วพอเป็นคำที่ผู้สัมภาษณ์นะคะ ผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยพูดออกมา เขาก็จะมีเครื่องหมายเหล่านี้คร่อมข้อความเอาไว้ค่ะ นี่กันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขาต้องมาคู่กันเสมอนะ สองตัวนี้นะคะ แต่ว่าจุดๆๆตรงนี้นะคะ เราเอามาแทนข้อความเฉยๆนะคะ ข้อความก็คือจะอยู่ด้านในนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อัญประกาศเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับเครื่องหมายนี้นะคะ จริงๆไม่ใช่คล้ายคลึงอะ ก็คือ แทบจะดึงออกมาเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าบุพสัญญา หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายละนะคะ ซึ่งในชั้นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เรียนนะ แต่ว่าให้รู้ไว้ก่อนว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายที่มีความเหมือนหรือคล้ายกันอยู่ค่อนข้างมาก ก็คือดึงตัวนี้ออกมาเพียงตัวเดียวนะคะ อย่าสับสนนะคะ เพราะว่าเครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายบุพสัญญาเนี่ยจะมีวิธีการใช้แล้วก็วิธีการอ่านที่แตกต่างจากอัญประกาศไปเลยนะ อย่าจำผิดนะคะ อัญประกาศจะมากันเป็นคู่ๆนะคะ แบบนี้นะ เขาต้องมาพร้อมกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาเพียงแค่เดียวๆแบบนี้นะ เอาแค่ตัวท้ายตัวนี้ออกมา เราจะเรียกว่าบุพสัญญาหรือเครื่องหมายละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรานะคะลองมาดูกันดีกว่าว่าการอ่านอัญประกาศเนี่ยเราจะอ่านยังไงนะคะ การอ่านอัญประกาศง่ายมากค่ะ ก็คือไม่อ่านชื่อเครื่องหมายค่ะ เรานะคะจะอ่านข้อความที่อยู่ ในส่วนตรงนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องอ่านเครื่องหมายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ามีอัญประกาศอยู่ตรงนี้นี่นะ มีอยู่ตรงนี้นี่นะแต่ว่าก็ไม่ต้องอ่านนะคะเราก็อ่านไปเลยว่า อย่างอันนี้ที่ยกตัวอย่างเขาบอกแม่ว่า แม่ครับผมอยากไปเที่ยวทะเลนะคะ แบบนี้ เราก็อ่านไปเลยค่ะไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะ การมีอัญประกาศเนี่ยมันจะช่วยเราในเรื่องของให้เราได้รู้ว่าอ๋อตรงเนี้ยคือคำพูดนะตรงเนี้ยคือเป็นบทสนทนานะไม่ใช่บทบรรยายแล้วนะคะมันช่วยให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นเวลาที่เราอ่านเท่านั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรานะคะลองไปฝึกวิธีการอ่านกันดูนะคะ มาดูที่ข้อความนี้นะคะ ข้อความนี้อ่านว่าอะไรคะ เราก็จะอ่านข้อความไปเลยนะคะเราไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายเราก็อ่านว่าองอาจมีชื่อเล่นว่าเกม องอาจมีชื่อเล่นว่าเกมนะคะสำหรับข้อความนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มหน้าที่ของตัวอัญประกาศขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการเน้นคำค่ะ จะสังเกตได้ว่าคำว่าเกมเนี่ยมันไม่ใช่บทสนทนาหรือคำพูดเนาะแต่เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยต้องการจะทำให้เห็นว่า องอาจเนี่ยมีชื่อเล่นว่าเกมนะให้สนใจชื่อตรงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งของอัญประกาศนะคะที่สามารถที่จะเห็นได้นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่อันนี้นะคะ เราก็จะอ่านว่า นิดบอกว่าเธอจะไปตลาด นิดบอกว่าเธอจะไปตลาดเห็นไหมคะเราก็ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะอ่านไปเลยข้อความทั้งหมดแบบนี้นะคะ ต่อไป เริ่มข้อความยาวนิดนึงนะคะอันนี้จะผูกพันกับตลาดเยอะมากนะอันนี้ ต่อไปค่ะข้อความนี้เราก็จะอ่านว่า แม่ถามเกมว่าเย็นนี้จะไปตลาดกับแม่ไหมเกมตอบว่าไปครับนะคะ คำที่อยู่ในอัญประกาศข้อความที่อยู่ในอัญประกาศเนี่ย มันก็จะเป็นคำพูดทั้งหมดเลยเป็นบทสนทนาระหว่างแม่แล้วก็เกมทั้งหมดเลยนะคะส่วนอันที่ไม่มีเครื่องหมายอัญประกาศคร่อมอยู่เนี่ยมันก็คือบทบรรยายนั่นเองบรรยายว่าอ๋อแม่กำลังถามเกมนะแล้วเกมก็ตอบแม่ว่าอะไรนะคะเช่นเดียวกันกับข้อความนี้ค่ะ ดูสิ อันนี้ก็จะอ่านว่า นิดถามฟ้าว่าวันหยุดนี้พวกเราไปเที่ยวตลาดน้ำกันไหม เสร็จแล้วฟ้าจึงตอบว่าไปสิฉันอยากไปอยู่พอดีเลย เห็นไหมคะว่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นบทสนทนาระหว่างนิดแล้วก็ฟ้านะคะ ถามกันเรื่องไปเที่ยวนะ ส่วนอันที่ไม่มีอัญประกาศคร่อมอยู่นะคะก็คือคำเป็นบทบรรยายนะคะเป็นคำบรรยายนั่นเองว่าใครกำลังคุยกับใครกำลังทำอะไรนะคะแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะสำหรับอัญประกาศนะคะก็จะเป็นเครื่องหมายที่เราเนี่ยไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายเนาะเวลาที่เราอ่านคือเราก็อ่านข้อความยาวไปเลยแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในอัญประกาศเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกเน้นนะคะรวมไปถึงอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือมันเป็นคำพูดเป็นบทสนทนา นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยก็จะต้องเข้าใจได้ว่าอ๋อตรงนี้นะเป็นคำพูดนะเป็นบทสนทนาแล้วไม่ใช่บทบรรยายแบบที่เราอ่านมาแล้วนะคะมันคล้ายๆกับเป็นตัวคั่นให้เราเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าตอนนี้เนื้อหาที่เรากำลังอ่านเนี่ยมันไปถึงตรงไหนนะคะ สิ่งนี้นะคะเราจะสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะอ่านได้คล่องแคล่วได้ก็คือการที่เราเนี่ยอาจจะต้องหาสื่ออื่นๆมาอ่านเยอะๆหาหนังสือนิยายหรือบทสัมภาษณ์มาอ่านนะคะทำให้เราเนี่ยจะสังเกตได้ว่าอ๋อเนี่ยมีเครื่องหมายวรรคตอนแบบเนี้ยอยู่นะคะ เราก็จะได้อ่านได้คล่องแคล่วยิ่งขึ้นดังนั้นนะคะพยายามหาสื่อมาอ่านเยอะๆฝึกอ่านบ่อยๆค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะอ่านได้อย่างชำนาญเองค่ะวันนี้นะคะครูแพรวนะคะขอลาไปก่อนนะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education